ROG Strix XG27 จอ OLED ตัวจบภาพสีสวยสดคมครบจบในตัวเดียวบอกเลยเล่นเกมก็ได้ทำงานก็ดีใครอยากได้จอ OLED ดีๆ ตัวนี้ห้ามพลาดครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนครับ พบกับผมตั้นใต้โต๊ะคอมนะครับ วันนี้ก็เป็นคิวหน้าจออีกแล้วครับ แต่เป็นจอ OLED ครับทุกคน ซึ่งจอ OLED ตัวนี้เป็นของ ROG Strix XG27 ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเป็น ROG ดังนั้นไม่ได้มาแบบธรรมดาธรรมดา ไม่เน้นถูกแต่เน้นประสิทธิภาพความคุ้มค่าหน้าตาดูดีแน่นอนสำหรับสเปคหน้าจอตัวนี้นะครับว่ากันแบบคร่าวๆแล้วกันเนาะ panel จอครับอย่างที่บอกกันไปคือเป็น QD OLED นะครับหรือว่า Quantum Dot OLED Display นั่นเอง พิกเซลของหน้าจอเนี่ยมันจะมีคุณภาพที่สูงกว่าหน้าจอ OLED แบบธรรมดานะครับรวมถึงขนาดหน้าจอตัวนี้ 27 นิ้วกำลังดีเป็นมาตรฐานสำหรับยุคนี้แล้วนะครับความละเอียดจออยู่ที่ 2K 2560 x 1440 พิกเซล ขอบเขตสี DCI P3 99% ความสว่าง 300 nit รองรับ HDR10 และสามารถเปิด Refresh Rate ได้สูงถึง 500 Hz กันเลยทีเดียวครับ ซึ่งมาตรฐานที่จอตัวนี้ได้รับการรองรับมาบอกเลยว่าเยอะมาก ๆ ครับ ไม่ว่าจะเป็น TUV Flicker Free VESA Adaptive Sync 500 Hz VESA HDR 500 มี AMD FreeSync Premium Pro มี G-Sync Compatible และสุดท้ายกับ FSC Mix อีกด้วยครับ อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคือจอตัวนี้เป็นจอตัวจบเลย เรื่องการตกแต่งภาพสีสันตัวนี้ให้ ค่า bit depth มาสูงถึง 10 บิตกันเลยนะครับ และค่าความผิดเพี้ยนของสีเนี่ยอยู่ที่ Delta E ต่ำกว่า 2 นะครับ ซึ่งคุณภาพจอขนาดนี้เนี่ยถ้าเอาไป calibrate จออีกหน่อยนะ สามารถใช้เป็นจอตกแต่งภาพได้เลย แต่ต้องบอกว่ายังไม่ถึงขั้นโปร ถ้าเป็นจอขั้นโปรเนี่ย Delta E ต้องต่ำกว่า 1 และรองรับขอบเขตสีที่เป็น Adobe RGB 100 ด้วย แต่ว่าตัวนี้เป็น DCI P3 100 ก็ทำได้ประมาณเบื้องต้นถึงระดับกลางๆเลยนะทำพวก grading สีก็ได้ตกแต่งภาพก็ได้นะครับ ส่วนเรื่องความสวยงามของคุณภาพสีหน้าจอก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ เพราะว่าหน้าจอ OLED เนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่อง Contrast Ratio ที่สูงถึง 1.5 ล้านต่อ 1 กันเลยนะครับ ซึ่งปกติเราก็ได้ยินแค่ 1,000 ต่อ 1 10,000 ต่อ 1 อันนี้ถือว่าเยอะมากๆนะ ค่า Contrast Ratio นี่ดำก็คือดำสนิทขาวก็คือขาวสว่างไปเลย และเรื่องการตอบสนองนะครับ เพียงแค่ 0.03 millisecond เท่านั้น ซึ่งมันต่ำมากๆ ถ้าเป็นจอ IPS แค่ 1 millisecond นี่ก็ว่าน้อยมากๆแล้วนะครับ อันนี้ 0.03 เท่านั้นเอง แล้วเรื่องการเล่นเกมเนี่ยเขาก็จะมีฟีเจอร์ที่เป็น Anti Flicker 2.0 นะครับ ลดการกระพริบของภาพเวลาเปิด refresh rate สูงๆ อีกด้วย ซึ่งฟีเจอร์แต่ละอย่างนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นจอ gaming ที่เป็นตัวจบความละเอียด 2K ได้เลยทีเดียวนะ และในส่วนของการดีไซน์ครับก็อย่างที่ทราบกันคือเรื่องของจอเนี่ยเป็นจอขนาด 27 นิ้ว display นะฮะ แล้วก็ตัวกรอบจอเนี่ยเขาดีไซน์มาเป็น frameless คือไม่เห็นกรอบเลยนะครับ แต่จะมีขอบดำๆอยู่ขอบด้านข้างหนาอยู่ที่ประมาณ1เซนติเมตรนะฮะ และผิวจอเป็นจอแบบเงาๆฉ่ำๆช่วยให้ภาพดูอิ่มดูสวยมากขึ้น แล้วก็ มีปัญหาเรื่องแสงสะท้อนนิดนึงเวลาเจอแสงสะท้อนจากด้านหลังจออะไรแบบนี้มันจะกวนตาไปหน่อยนะครับและนอกจากนี้ครับด้านหน้าเนี่ยมีโลโก้ ROG ตรงบริเวณนี้มันจะติดตั้งพวกเซ็นเซอร์ซึ่งจะตรวจจับว่าเราอยู่ที่หน้าจอหรือเปล่าเขาเรียกว่าเป็น Neo Proximity Sensor นะครับถ้าเราไม่อยู่ที่หน้าจอเนี่ยตัวจอเนี่ยมันจะ dim มันจะ drop แสงหน้าจอลงมานะครับให้โดยอัตโนมัติเลยซึ่งมันจะช่วยถนอมพวกเม็ด dot pixel OLED ให้ยืดอายุการใช้งานยาวนานมากยิ่งขึ้นไม่มีปัญหาจอ burn ในการใช้งานระยะยาวนะครับส่วนปุ่ม control ต่างๆนะครับเป็นจอยสติ๊กปุ่มเดียวเลยก็อยู่ที่ด้านหลังเวลากดขึ้นมาก็จะมีตัว on screen display โผล่มาแบบนี้เลยนะฮะแต่ว่าจอแบบนี้เนี่ยเขาไม่ใช้ on screen display แบบนี้กันแล้วนะครับสามารถปรับได้ผ่านทางซอฟต์แวร์เลยเดี๋ยวเรามาว่าอีกทีหนึ่งนะและในส่วนของขาตั้งจอตัวนี้สำคัญเลยนะครับเขาให้ขาจอที่สามารถ pivot และปรับมุมก้มเงยได้นะฮะอย่างเช่นตอนนี้ผมก็สามารถปรับลงนะครับปรับขึ้นแล้วก็หมุนได้นะหมุนแบบนี้เลยหมุนนะครับหมุนมาเป็นแนวตั้งหมุนมาเป็นแนวนอนอันนี้มันติดสายรั้งนิดหนึ่งนะเดี๋ยวผมถอดสายแป๊บนึงนะ ลองถอดเลยนะฮะนี่ เพราะว่าถ้าปกติเราใช้งานก็สามารถจัดสายให้มันพอดีได้อันนี้ผมเอามาโชว์ถ่ายวิดีโอนะครับก็เลยอาจจะต้องถอดสายนิดนึงเพื่อความยืดหยุ่นในการใช้งานนะฮะนี่ก็สามารถปรับก้มนะครับนี่ปรับหมุนแบบนี้ได้เลยซึ่งหมุนเนี่ยหมุนได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะจอบางตัวมันหมุนได้ซ้ายอย่างเดียวนะครับแล้วก็ปรับเงยได้สูงสุดอยู่ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผมเอียงหน้าจอให้ดูเงยได้สูงสุดประมาณนี้นะฮะแล้วปรับก้มได้ประมาณนี้นะครับซึ่งก็ถือว่าปรับได้เยอะมากแล้วก็หมุนหน้าจอด้วยเนี่ยเอียงซ้ายได้เอียงขวาได้โอ้โหบอกเลยใครที่เป็นสายทำงานหน้าจอสลับแนวนอนแนวตั้งตัวนี้ใช้งานได้สะดวกมากแต่ก็ต้องระวังนิดนึงเวลาหมุนก็ต้องเงยจอแล้วก็หมุนไม่ฉะนั้นเนี่ยจอขอบๆเนี่ยมันจะขูดกับโต๊ะขูดกับฐานจอนะครับระวังกันนิดนึงนะและนอกจากนี้ตัวจอก็ยังมีตัวรูลอดสายไฟอันนี้ก็เป็นมาตรฐานจอทั่วไปอยู่แล้วนะครับไม่ได้น่าตื่นเต้นอะไรมากมายนะขาจอครับดูไม่แบบใหญ่เทอะทะเป็นฐานจอขาจอแบบทรง slim เลยซึ่งก็ออกแบบมาเพื่อให้เกมเมอร์โดยเฉพาะออกแบบมายังไงเกมเมอร์สาย FPS บางคนชอบเอียงคีย์บอร์ดเวลาเล่นถ้าฐานจอใหญ่ๆกว้างๆแบบไอ้พวกขาบูมแมลงเงี้ยเวลาเอียงคีย์บอร์ดไปเนี่ยมันไปติดขานะครับเขาก็เลยออกแบบขาทรงนี้มาให้มัน slim เล็กที่สุดในการวางคีย์บอร์ดโดยที่ไม่ติดฐานจอนั่นเองนะครับดีไซน์ออกมาดีมากผมชอบมากเลยนะฮะใครที่เป็นเกมเมอร์แนว FPS ต้องแบบมีท่าเล่นเฉพาะทางลีลาการวางคีย์บอร์ดอะไรประมาณอย่างเงี้ยวางคีย์บอร์ดอยู่นี่เมาส์อยู่นี่นะฮะบอกเลยจอตัวนี้ให้ท่าแบบนั้นกับคุณได้แน่นอนนะครับและนอกจากนี้ครับเดี๋ยวผมยกจอขึ้นมานะนี่ให้ดูด้านข้างจอนะครับดูถึงความ slim ของหน้าจอเนี่ยตัว panel จอคือมัน slim มากแต่ว่าไอ้ตรงตัวบริเวณนี้ของหน้าจอนะครับเขาจะให้มาเป็นตัวแผง PCB เมนบอร์ดตัวแปลงไฟต่างๆแล้วก็มี heat sink ในการระบายความร้อนข้างในช่วยในการระบายความร้อนให้กับตัวชิปควบคุมต่างๆบอกเลยใช้งานระยะยาวไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนเนี่ยความร้อนคือแบบไม่มีส่งผ่านมาทางหลังจอไม่มีไอร้อนออกมาเลยนะครับระบายความร้อนได้ดีมากจอบางตัวผมเคยเจอแบบโอ้โหเนี่ยเอามืออังๆดู ความร้อนขึ้นหนักมากนะฮะ และที่สำคัญนะครับ การดีไซน์ด้านหลังจอก็เน้นเรื่องความสวยงามเลยนะ ให้ดูกันชัดๆครับหลังจอเป็นยังไงเนี่ยนี่ครับ มีโลโก้ ROG ที่เป็นไฟ RGB แบบนี้เลย แล้วก็มีลายเส้นทะแยงที่เป็นเอกลักษณ์ของ ROG ด้วยนะ แล้วก็ตัวฐานตั้งจอเนี่ยเขาจะมีโลโก้ ROG นะครับ ตัวขาตั้งก็ออกแบบมาคือแบบเรียบๆ แต่ยังคงดีไซน์ความเป็น gaming ไว้อยู่นะฮะ และที่ผมชอบอย่างหนึ่งคือไอตัวด้านบนของขาจอเนี่ยนะครับเขาจะมีสกรูแบบ1/4 นิ้ว ซึ่งเป็นสกรูสำหรับพวกฐานขาตั้งกล้อง คุณไปเอาพวก ที่เป็นตัวอะแดปเตอร์แปลงสำหรับติดตั้งขาตั้งกล้องอะติดแล้วก็สามารถต่อกล้องขึ้นไปบนเหนือหน้าจอได้ ทีนี้คุณอยากได้กล้องโปรกล้อง compact กล้อง mirrorless เอามาใช้ถ่ายหน้าคุณในการ stream เกม ติดตั้งไฟอะไรต่างๆ ติดอุปกรณ์เสริมต่างๆ ให้กับตัวหน้าจอ ซึ่งมันดีมากเลยไม่ต้องไปพึ่งพาไอ้พวกขาจับจอแบบที่เป็นเว็บแคมที่มันไปเกาะหน้าจออ่ะแบบนั้นผมว่ามันไม่ค่อย stable เท่าไหร่ในการใช้งานนะครับ แล้วบางทีมันอาจจะทำให้ตัว panel จอเป็นรอยด้วย ไอ้แบบสกรูยึดอย่างเงี้ยดีกว่าเยอะผมชอบมากๆเลย แล้วก็ไม่ต้องหาขาตั้งกล้อง ไปหาอะไรมาต่อให้มันยุ่งยากนะครับ ถือว่า ROG ให้ตัวนี้มาผมชอบมากๆ อยากจะได้มาใช้งานเลยในจอตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัว ไอตัวเมาส์จอเนี่ยนะครับตัวเมาส์ที่ติดมากับขาตั้งเนี่ยสามารถถอดได้นะสลักล็อกมันอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ปลดปุ๊บก็หลุดแล้วนะฮะถอดง่ายมากไม่ต้องใช้ไขควงอะไร แล้วก็ใครที่จะเอาไปติดตั้งกับพวกขาจับจอติดโต๊ะอะไรพวกนี้เขาก็จะให้ตัวอะแดปเตอร์แปลงมานะครับตัวอะแดปเตอร์ก็สามารถถอดปรับสลับเปลี่ยนกับตัวขาจอนี้ได้นะฮะอะแดปเตอร์ที่ให้มาก็เป็นรูสกรูแบบ VESA 100x100 นะครับก็ขนาดมาตรฐานทั่วไปในท้องตลาดเลย ขาจับจอใช้ได้ร่วมกับทุกรุ่นทุกยี่ห้อแน่นอนนะครับส่วนพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆเนี่ยผมขอถอดสายออกก่อนนิดหนึ่ง นี่ครับผมพลิกมาให้ดูเลย เวลาเสียบสายอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถพลิกหน้าจอเพื่อให้เสียบสายได้ง่ายๆนะ มาเริ่มดูกันที่ด้านบนก่อนเลยนะครับ มีตัว Audio Jack ครับ 3.5 Audio เพราะว่าสามารถส่งสัญญาณเสียงที่เป็นเสียงผ่าน HDMI เข้าจอ แล้วก็เอาหูฟังต่อผ่านจอได้นะครับ แล้วก็ปรับเพิ่มลดเสียงก็ผ่านจอได้เลย แต่ว่าตัวจอเขาจะไม่มีลำโพงให้มานะ แล้วก็มีพอร์ต Display Port 1 พอร์ต HDMI 2 พอร์ตครับ ซึ่งก็สามารถเปลี่ยนสลับซอสกันได้ในกรณีที่เราเอาจอไปต่อ notebook จอไปต่อ PC ใช้งาน 2 device ในจอเดียวก็สามารถสลับได้ แล้วก็ยังมีตัว Kensington Lock ครับ เอาไว้ล็อกหน้าจอ แล้วก็ยังมี USB Hub อยู่ตรงนี้ครับ เป็น USB 3.0 นะ ซึ่งกำลังการจ่ายไฟเขาบอกเลยว่าเป็น 5 โวลต์ 0.9 แอมป์ครับ ก็ใช้พวกต่อเมาส์ ต่อคีย์บอร์ดอะไรพวกนี้ก็ต่อผ่านหน้าจอได้เลย นอกจากเรื่องการดีไซน์หน้าจอแล้วนะครับ ตัว bundle ที่ให้มานี่ก็ให้มาเป็นกระเป๋าแบบนี้เลยนะ หลักๆที่ให้มาเป็นกระเป๋าแบบนี้เพราะว่าพวกสายเคเบิลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหัวปลั๊กเนี่ยมีครบทุกประเทศครับ ปลั๊ก EU ปลั๊กจีน ปลั๊กไทย ปลั๊กอะไรมีให้หมดนี่คือสายปลั๊กสำหรับหน้าจอก็มีมาให้ครบ รวมถึงสายพวก HDMI กับ DisplayPort ก็มีมาให้แล้วในซองนี้นะฮะ รวมไปถึงพวก USB Hub ก็มีมาให้ แล้วก็รวมไปถึงพวกเอกสารการประหยัดพลังงาน Euro Energy English Energy อะไรพวกนี้นะฮะ คู่มือนี่เขามีพวกอะไรอะผ้าไมโครไฟเบอร์สำหรับเช็ดหน้าจอมาให้โดยเฉพาะด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีสติกเกอร์ ROG เท่ๆ แบบนี้มีมาให้อีก แล้วก็ที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากมายครับ แค่นี้เรียกได้ว่า bundle ให้มาเนี่ยเป็นกระเป๋ากันเลยทีเดียว ส่วนเรื่องการปรับแต่งหน้าจอ on screen display ต่างๆ เป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ส่วนการปรับแต่งหน้าจอเนี่ยไม่ต้องไปเปิด on screen display หรือว่ากดปุ่มที่จอให้ยุ่งยากนะครับ เขามีตัว ASUS Display Widget Center ตัวนี้โหลดมาลงได้เลยครับ หน้าเว็บ ASUS เลย หลักๆ เรื่องการปรับแต่งตัวจอเนี่ยก็จะมีเรื่องของโหมดการใช้งานครับ เช่นเล่นเกม RTS เกม FPS ดูหนัง ใช้งานแบบ MOBA เล่นเกม MOBA นะครับ หรือใช้งานเป็นพวก HDR อะไรพวกนี้ แต่ว่าหลักๆ แล้วผมแนะนำครับนี่ AI Visual เลยจบๆครับ ให้มันเลือกปรับได้ตามที่เราใช้งานโดยอัตโนมัติเลยใช้ AI ในการจัดการนะฮะ แล้วก็ยังสามารถปรับความสว่างปรับ contrast ได้แบบละเอียดเลยนะครับ ไอ้พวก contrast ความสว่างเนี่ย ปรับที่ปุ่มกดตรงหน้าจอก็ได้ แต่แบบนี้ก็สามารถปรับได้เหมือนกันนะ แล้วก็ยังสามารถเลือกปรับโทนสีนะครับ โทนความสว่าง ความสดของสี saturation ต่างๆ นี่ อุณหภูมิสีก็เลือกปรับได้ก็ 9,300เนี่ยก็จะฟ้าๆหน่อย 4,000K ก็จะเหลืองๆหน่อยนะครับ ปรับได้ตามใจต้องการหรือว่าจะ reset ค่ากลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็ทำได้เช่นกันเพราะว่าค่าโหมด default มันจะเป็นโหมด Racing แบบนี้ ส่วนถัดมาครับโหมด Game Plus นี่ก็สามารถเปิดปิด Crosshair ได้ มีจับเวลา timer นะครับ FPS Counter นี่นับเฟรมลง frame rate ก็มีนะฮะลองกดดู มีบอกอยู่เวลากดเข้าไปมันจะเด้งอยู่มุมขอบจอนับถอยหลัง 40 นาทีจับเวลาเล่นเกมอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่ง Display Alignment นี่ก็ปรับเรื่องของตัว ขอบหน้าจออะไรพวกนี้นี่ซูมให้ดูเลยมันจะโผล่มาแบบนี้นะครับ ปิดไปก็จะเป็นแบบนี้ และตัว Crosshair ก็เลือกปรับเป้าเล็งได้นะครับ จะเป็น Green Dot นี่โผล่มาเป็น dot เขียวๆนะครับ แบบเป้าเล็งสีฟ้าๆแบบนี้ใครเล่นเกมที่ไม่มีเป้าเล็งเป็นเกม FPS แนว Hardcore เนี่ยได้ใช้จริงๆจังเลยนะครับ แล้วก็ calibrate ตัวเป้าเล็งตรงนี้ได้ด้วย ถัดมาครับเมนู OLED Care ตรงนี้ก็สามารถปรับได้นะครับ ช่วยถนอมหน้าจอ ถนอมการใช้งานต่างๆนะครับ เปิดปิดโลโก้อะไรพวกนี้ ตรงนี้ก็จะมีหมดเลยนะครับ ลองมาปรับดูกันได้ ช่วยในการยืดอายุการใช้งานถนอมสายตา แล้วก็ถนอมหน้าจอด้วยนั่นเองนะฮะ Multi Screen ครับก็สามารถแบ่งหน้าจอได้ แบบนี้ก็มีหลายโหมดให้เลือกแบ่งกัน ส่วน Hotkey เนี่ยสามารถเลือกปรับคีย์ลัดบนคีย์บอร์ดในการปรับแต่งแสงไฟหน้าจอ ความสว่างความสดสีต่างๆ ได้ อันนี้สะดวกมากเลย ใช้คีย์ลัดครับ ปกติเราจะปรับเปลี่ยนโหมดหรือปรับเพิ่มลดแสงหน้าจอ เราก็ต้องไปกดที่หน้าจอ แต่นี้กดผ่านคีย์บอร์ดได้ สะดวกมากในการใช้งานครับ ผมชอบแอปนี้มากเลยนะเนี่ย ที่เหลือก็จะเป็นพวกแอป Tweaker ครับ System Setting การเซตระบบต่างๆ เองรวมถึง Smart Voice Control นะครับ ตรงส่วนนี้ก็สามารถเลือกปรับได้เช่นกันนะ ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ในการปรับแต่งหน้าจอที่สะดวกกว่าการใช้งาน On Screen Display แบบเก่าเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับสำหรับ ASUS Display Widget Center ตัวนี้ ส่วนการใช้งานปุ่มกดบนหน้าจอก็เปิด On Screen Display ได้เหมือนปกติเลยนะครับ ก็สามารถเลือกปรับอะไรพวกนี้ก็มันปรับกันได้ก็เหมือนกับจอทั่วไปนะครับ เพียงแต่ว่าฟีเจอร์ที่มัน ลึกๆ หรือซับซ้อนเนี่ยปรับในโปรแกรมจะสะดวกกว่านั่นเองครับ เมื่อเปิดใช้งานจอครั้งแรกนะครับ สิ่งที่เราต้องทำคือเข้ามาที่ Advanced Display Setting ครับ เข้ามาปรับเฮิร์ตจอก่อน เพราะว่าเดิมๆเนี่ยเขาให้มาที่ 60 เฮิร์ตซ์ดังนั้นเราก็ต้องปรับเป็นเฮิร์ตซ์ที่เราต้องการ ซึ่งสามารถเลือกปรับได้หลายระดับเลยครับ 144 240 ไปจนถึง 500 เฮิร์ตซ์ตาม Max ของ Refresh Rate ที่หน้าจอสามารถทำได้ 500 เฮิร์ตซ์นี่ใครที่เป็นแฟนเกม FPS อย่าง Counter Strike หรือ Valorant ต้องการเฮิร์ตซ์จอสูงๆ บอกเลยว่าตอบโจทย์การใช้งานแน่นอน แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าหน้าจอจะทำงานหนักนะครับในการใช้งาน 500 เฮิร์ตซ์ไม่ส่งผลต่อการทำงานของหน้าจอในระยะยาวแน่นอน แต่สำหรับผมนะ เกิน 240 ขึ้นไปกับ 500 ผมรู้สึกไม่ค่อยเห็นความต่างเท่าไหร่นะครับ ก็เลือกปรับกันได้ตามความสามารถของสายตาของแต่ละคนแล้วกัน หลังจากที่ผมได้ลองเอามาใช้งานนะครับ หลักๆ แล้วเนี่ยที่ผมใช้งานจริงๆ แต่ไม่ได้ถ่าย insert ไปนะ คือเอามาเล่น Elden Ring ครับ <laughs> เล่นเพลินเลยทีเดียวด้วยความที่อยากจะเสพภาพสวยๆ จริงๆ ก็ปรับได้ถึง 2K ภาพแบบปรับสุดกับการ์ดจอ RTX 5070 มันได้ภาพที่smooth เนียนตามากๆนะฮะ เป็นจอที่ผมเอามาเล่นเกมแล้วเพลินตามากๆ แต่ insert จริงๆ ถ่ายทดสอบเนี่ย เพราะว่ามันเป็นหน้าจอที่เป็น 500 เฮิร์ตซ์นะครับ ก็ลองเล่นพวกอะไรอะ Delta Force นะครับ เป็นเกมแนว FPS ที่ต้องใช้ความเร็วความแม่นยำในการยิง ซึ่งจอเฮิร์ตซ์สูงๆ มันก็จะช่วยได้เยอะมากเลยในการเล่นเกมแนวนี้นะครับ มันก็ให้ภาพที่smooth เนียนตานะฮะ แล้วก็เรื่องความสวยงามของภาพนี่ไม่ต้องห่วงเลย QD OLED ของ ROG เนี่ยเขาให้มาแบบว่า โอ้โห ภาพแบบคมสุดๆเลย นี่ขนาด 2K นะ มันยังให้ความคมได้ขนาดนี้ เพราะว่ามันเป็นตัว Quantum Dot Display ที่มันมีขนาด dot ที่เล็กมาก ถึงแม้ว่าไม่ใช่ 4K ก็ตาม 2K บน OLED กับ 2K บน IPS เนี่ย คุณภาพมันจะแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง contrast ratio ความคมความสวย มันต่างกันอย่างมาก ใครที่เคยใช้จอ OLED มาก่อน แล้วอยากจะแบบเปิดประสบการณ์การใช้งานเกมที่แบบการเล่นเกมนั้นมันเป็นแบบอรรถรสมากขึ้นนะ ก็สามารถเปลี่ยนเป็นจอ OLED ได้ แล้วคุณจะรักแน่นอน เพิ่มเงินอีกหน่อยนะไม่หน่อยก็เพิ่มประมาณหนึ่งนะฮะ มีตังซื้อคอมแรงๆแล้วนะครับ 40,000 50,000 บาท อย่าลืมเตรียมตังไว้ซื้อจอดีๆ ไว้ใช้กับคอมด้วย ไม่ใช่แบบเอาไปเล่นกับหน้าจอ Full HD แต่คอมคุณราคา 50,000 มันก็ไม่คุ้มกันถูกปะดังนั้นก็ซื้อคอมแล้วก็ซื้อหน้าจอให้มันเหมาะนะครับกับการทำงานของคุณ แล้วก็เรื่องการเล่นเกมโดยรวมมันก็ยังสามารถตอบสนองได้กับเกมหลาย ๆ เกม เพราะว่ามันมีโหมดการปรับให้เลือกเยอะแยะมากมาย รวมไปถึงไอ้พวก AI ที่ใช้ในการปรับโหมดเขาโฆษณามาเลยว่าเป็นหน้าจอที่มาพร้อมกับ AI นะครับ ก็ไม่คิดอะไรมากฮะ เปิด AI ค้าไว้เลยไอ้โหมด AI อ่ะให้มันปรับเองอะไรเอง ผมก็เป็นคนขี้เกียจปรับจอให้มันยุ่งยากนะครับ บางทีจอมันสว่างไปอย่างเงี้ย มันก็จะ dim แสงลงมาให้โดยอัตโนมัติเลยนะครับ ใครที่ใช้งานหน้าจอแนวตั้ง พวกอ่านการ์ตูนอะไรพวกนี้อ่านไฟล์งานเอกสารเนี่ย มันก็จะรู้แล้วว่าเอ้ยเรากำลังทำอะไรอยู่นะครับ มันก็จะ dim แสงหน้าจอลงมาให้โดยอัตโนมัติ ปรับแสงสว่างปรับ contrast หน้าจอให้เหมาะกับการใช้งานของคุณนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นจอที่ฉลาดมากๆเป็นจอตัวจบครบทุกการใช้งานสำหรับใครที่ ไม่ได้เป็น professional ด้านการตกแต่งภาพ จอตัวนี้เล่นเกมก็ได้ทำงานก็ดีตอบโจทย์เลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าจอ ROG Strix OLED XG27 ตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นจอที่ผมลองแล้วผมชอบมากๆ ทั้งด้านคุณภาพงานประกอบ แล้วก็เรื่องดีไซน์นะฮะความสวยงามของภาพ โอ้โห จบเลยจริงๆ แล้วก็เรื่องราคาครับ ผมบอกเลยว่าไม่แพง 15,900 เท่านั้น เป็นราคาที่สมเหตุสมผลกับหน้าจอคุณภาพระดับนี้นะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description ด้านล่างไปกดดูกันได้สำหรับวันนี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ผมตั้นใต้โต๊ะคอมครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย